มาแล้วพี่น้อง มาแล้วค่ะ เย้ บาย บาย สำเร็จแล้วค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ
ตั๋วหมายเลข 57 71 72 73 78 และ
ยัง
79 นะคะ เชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลงแต่เครื่องแรกสิย่างเลาะก่อนพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งสันอันนี้ก่อน ฮ้อน แถวนี้ก็ฮ้อนคือบ้านเฮาอยู่เนาะ ฮ้อนแดด ป๊าดแดด ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ใส่รถเด้บัดนี้ ผู้ใดสิมาหับเนาะบัดนี้ ผู้ใดสิมาหับแม่มอนพาทำพี่น้องบัดนี้ มาแล้วค่ะ มานี่ ไปไหนรถน่ะ โอ้ย บัดนี้เครื่องนนนพูด แม่มอนสิไปอันน่ะ สิไปอันอีหยังบ่ถามอันนั้นก่อน แม่มอนสิขึ้นเครื่องไป โอ้ย ตั๋วขึ้นตอนรอบกี่โมงอันนี้ ประมาณตี 1 พี่น้อง เออ ตี 1 จะไปอีกแล้วค่ะ จะไปไหนบ่เว้า บ่เว้าให้พี่ให้น้องเบิ่งดอก อยากให้พี่น้องติดตามพี่น้อง แม่มอนไปถึงใด อยากให้พี่น้องติดตาม คันสิบอกว่าอันขึ้นเครื่องไปหันไปนี่ เดี๋ยวพี่น้องสิฮู้ก่อน แม่มอนพาทำสิบ่ได้ติดตาม แม่มอนพาทำ แม่มอนบ่เว้า บ่เฉลยค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่มอนพาทำลาก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะแม่มอนสิไป ใส่ให้พี่ให้น้องติดตามนะคะ ขอบคุณที่ว่า คนติดตามแม่มอนพาทำเด้อมือวันศุกร์มีคนหนึ่งวันเสาร์มีคนหนึ่งติดตามแม่มอนขอขอบมกขอบใจ ขอขอบพระคุณหลายๆคือกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มอนเด้อมือวันศุกร์มีคนหนึ่งวันเสาร์มีคนหนึ่งกดเข้ามาติดตามแม่มอนค่ะ สวัสดีค่ะลูก